สวัสดีค่ะ แม่สมพาเพื่อนๆมาเบิงสวนน้อยของแม่สมที่ฟินแลนด์เนาะค่ะ มื้อนี้แม่สมสิเก็บพริกค่ะ ตัวนี้เป็นพริกประดับเนาะค่ะ แต่ว่ากะกินได้ เผ็ดระดับ4เนาะค่ะ กินได้พี่น้อง เผ็ดดีดี ดกดกต้นนี้3 ปีแล้วพี่น้อง หน้าหนาวแม่สมก็ยกเข้าไปไว้ในเฮียนเนาะค่ะ ยกเข้าไปไว้ในบ้าน เพราะว่าเอาไว้นอกบ้านมันตาย มันสู้หิมะบ่ไหวค่ะ ฟินแลนด์หิมะหลาย แม่สมตั้งไว้ริมหน้าต่างเนาะค่ะ พอเดือนมกรากุมภาแสงแดดเริ่มมา แม่สมก็ตัดทำสาวค่ะ นี่ค่ะ3 ปีแล้ว แม่สมสิมาเก็บเอามาหน่วยแดงไปเฮ็ดพันธุ์ต่อเนาะค่ะ ขยายพันธุ์ต่อไว้ถ้าปลูกปีหน้า อันนี้แต่ว่าพริกแม่สมก็มีหลายสายพันธุ์ค่ะ ปีที่แล้วแม่สมกลับเมืองไทยมาแม่สมก็ซื้อมาหลายสายพันธุ์ ตัวนี้เป็นพริกประดับคือกันค่ะ กินได้คือกัน ตัวนี้เป็นพริกเจ็ดสีเนาะค่ะ นี่ แม่สมก็สิได้เอาพันธุ์ไว้ให้กัน ส่วนตัวนี้เป็นพริกเวลาเป็นลูกอยู่ฟินแลนด์นี่แหละค่ะเนี่ย เวลาเป็นลูกออกมาเนี่ย สวยระยะเต็มเลย ใส่หอยคือยังอันดอกไม้ประดับนี่ค่ะ ถ้ามีเม็ดออกมานี่สวยเต็มเลย เดี๋ยวแม่สมสิพาเพื่อนๆไปเบิ่งพริกม่วงเนาะค่ะ ตัวนี้เป็นพริกม่วงเนาะค่ะพี่น้อง ดกดกพี่น้องเอ้ย นี่เป็นหมากเร็วพร้อมค่ะ แม่สมซื้อเมล็ดพันธุ์มาจากอินเทอร์เน็ตทางเมืองไทยพุ่นละค่ะ พริกสีม่วงเนาะค่ะ ลูกใหญ่ค่ะ ลูกใหญ่เป็นหมากเร็วพร้อมพี่น้อง ส่วนถัดไปพุ่นก็เป็นพริกยาวค่ะพริกลองชิลี หน่วยยาวยาวอันนี้ก็เป็นพริกยาวคือกันพี่น้องกำลังสีดอก อันกำลังสีดกออกมาเต็มเลย โอ้ยมุมโลนพี่น้องเอ้ย แม่สมย่างไปย่างมา อันก็เลยเบียดบักพริกโลน เพราะว่ามันปลูกเบียดกันนะคะที่ปลูกมันน้อย นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาพริกยาวให้เบิ่งอีกเทียนึง พริกยาวพี่น้อง นะ หน่วยยาวยาว อันนี้ต้นใหญ่ก็ ตัวนี้ต้นอยู่ตรงนี้ได้รับแดดดีก็เลยต้นใหญ่ก็แข็งแรงก็กำลังเป็นหมากเต็มเลยพี่น้องหอยอ่อน หอยอ่อนต้นเต้นเต้นอยู่ นี่ค่ะ โอ้ยสะอ่อนพริกม่วงน้ำกันพี่น้องเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ พริกม่วงไหม หน่วยใหญ่ใหญ่เพื่อนๆหน่วยใหญ่ดกพร้อมไหม นี่เต็มเลย ตัวนี้เป็นผู้พริกไอ้ พริกเขียวเนาะค่ะ พริกลองชิลีสีเขียวนี่ค่ะ นะ ลากพื้นเลยพี่น้องปานงูเขียว ส่วนนี่เป็นพริกไทย พริกยอดสน พริกยอดสนพริกกินดากำลังสีงามพี่น้องเลย อันนี้เป็นพริกห้าสีเนาะค่ะ มันจะเป็นสีขาวก่อน กำลังสิดกมาคือกันพี่น้อง เต็มเลยพี่ กำลังสิดก แต่ว่าก็บ่รู้สิทันบ่ บ่รู้สิทันบ่พี่น้อง เพราะว่า เดี๋ยวก็สิเข้าเดือนกันยาฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ ถ้าบ่ทัน แม่สมก็สิต้มกลางคืนสิต้มน้ำร้อนนี่แหละค่ะอันนี้เป็นหม้อน้ำร้อนนะคะ ให้อากาศอุ่นแน่จักหน่อย เพราะว่าแม่สมต้องการ เมล็ดพันธุ์ไปเฮ็ดพันธุ์ปีหน้าเนาะค่ะ ส่วนตัวนี้แม่สมก็บ่แน่ใจจักพันธุ์หยังพี่น้อง หน่วยบักใหญ่ต้นเตี้ยๆสงสัยหลงกันมา สวนผักน้อยปลูกหลายอย่างพี่น้อง ปีหน้าสิเฮ็ดโรงเรือนใหญ่เพิ่มเนาะค่ะ ปีนี้เป็นทดลองไปก่อน ค่ะปลูกเบียดกันแต่ว่าก็งามพี่น้อง ผักแพรวก็งามงามตัดไปให้เพื่อนแล้วก็งามมีผักไส้มีหลายอย่างค่ะพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเดี๋ยวแม่สมเก็บเมล็ดพันธุ์ก่อนค่ะ เอาเมล็ดพันธุ์ไว้สิได้มีพันธุ์ของไว้ปลูกปีหน้าเนาะค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ